เกียร์เนี่ยครับส่วนใหญ่ที่เขาเปลี่ยนกันเนี่ยเปลี่ยนเพราะอะไรครับ แล้วถ้าเกิดผมเนี่ยเปลี่ยนแค่ไส้เนี่ยได้ไหม
ครับ
ลูกค้าสายซิ่งเนี่ยถามบ่อยมากเลยล้อรอบอย่างเงี้ย
ครับ
ต้องทำยังไงครับผม เราจะเช็คได้ไงว่าเฮ้ยเกียร์เราเนี่ยต้องเปลี่ยนแล้วนะ เริ่มมีอาการแล้วนะในการรักษาเกียร์เนี่ยต้องรักษายังไง
ครับผม
สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านส่งการช่างนะครับ ก็วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องเกียร์นะครับว่าเกียร์เนี่ย มีปัญหาอะไรบ้างนะครับ แล้วก็วิธีการดูวิธีการเช็คว่าเฮ้ยเกียร์เรามีปัญหาตรงไหนนะครับ เช็คยังไงนะครับ แล้วเปลี่ยนเกียร์เมื่อไหร่นะครับ วันนี้นะครับก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับ ซึ่งเป็นช่างของร้านเราเองนะครับผมก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปชมเนี่ยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับร้านเรานะครับ มานำให้ความรู้ดีๆอย่างนี้นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเอาละครับ เรามาพบกับช่างนะครับ ว่าชื่อช่างอะไรนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมช่างดีลูกยาโมจาก อี เอ็น การช่างส่งการช่างนะครับผม
ครับผมนะครับช่างดีนะครับ ผู้ชำนาญจากร้านเราเองนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวมาเริ่มจากคำถามก่อนเลยครับว่าเกียร์เนี่ยครับส่วนใหญ่ที่เขาเปลี่ยนกันเนี่ยเปลี่ยนเพราะอะไรครับ
ครับก็มีสาเหตุหลักๆก็มีหนึ่งเข้าเกียร์เริ่มเข้ายากขึ้น
อ่า
สองเกียร์ใส่แล้วมันเด้งกลับมันก็คล้ายๆเกียร์ว่าวนะฮะ
อ่า
สามก็หมดอายุการใช้งานของเขา
ครับ
แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ต่อได้นอกจากเอามา overhaul นะครับ
เอ่ออย่างข้อแรกครับที่เข้าเกียร์ยากถูกไหมครับ
ครับผม
ปัญหามันเกิดจากอะไรครับ
มันมีสองกรณีนะครับมันมามาจากชุดคลัตช์ด้วยแล้วก็มาจากตัวเกียร์เอง
ครับไส้เกียร์ใช่ไหม
ใช่จากไส้เกียร์จากพวก synchromesh พวกลูกปืนอะไรต่างๆเนี่ยฮะแต่ถ้ามาจากเกิดจากลูกปืนก็จะมีเสียงหอนดังแต่ถ้ามาจาก
ครับ
synchromesh มันก็จะเข้าเกียร์ยากแล้วก็อาจจะหลุดได้ในบางเกียร์
ครับ
ครับผม
แล้วพวกลูกปืนนี่คือมันมีปัญหาอะไรตรงลูกปืนครับ
ก็มันหมดอายุการใช้งานแล้วก็เราก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ maintenance พวกน้ำมันเกียร์ตามอายุการใช้งานของเขา
ครับ
ซึ่งอายุการใช้งานของของเกียร์แต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
โดยปกติถ้าเกียร์ธรรมดาอย่างเงี้ยครับรถกระบะทั่วไป
ครับ
ก็ประมาณ สามหมื่น กิโลเมตรต่อ ต่อครั้งครับ
แล้วข้อสองล่ะครับปัญหาของมันเนี่ยคืออะไร
ไอ้ข้อสองที่เข้าเกียร์แล้วหลุดใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็คือเกิดจากข้างในเหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วก็พวก synchromesh พวกอะไรเนี่ยมันหมดอายุเสร็จมันมันไม่จับครับมันไม่จับมันก็เลยทำให้เด้งกลับแล้วก็พวกบูชคันเกียร์อะไรเนี่ยครับมันประกอบกันครับผม
เออ ครับผมแล้วอย่างพวกเกียร์หอเนี่ยเหมือนกันไหม
เกียร์หอนนี่ก็คือมันจะเป็นพวกลูกปืนฮะแบริ่งข้างใน
อ๋อก็เหมือนข้อแรกเหมือนกัน
ใช่เหมือนกันเลยครับ
อ่าอย่างถ้าเกิดเป็นเกียร์แตกอ่ะ
มันก็จะแตกออกมาทั้งทั้งอันเลยฮะมันก็จะรั่วให้เห็นเลย
อ๋อ พูดให้เห็นเลย
ครับมันอันนั้นขึ้นอยู่กับเสื้อเกียร์
แล้วถ้าเกิดอย่างข้อหนึ่งข้อสองครับปัญหาคล้ายๆกันเลยแล้วถ้าเกิดผมเนี่ยเกียร์ถอดเกียร์มาอ่าแล้วเปลี่ยนแค่ไส้เนี่ยได้ไหม
ครับผมทางร้านยินดีให้บริการณจุดตรงนี้เลยครับเพราะว่าทางร้านเรามีช่างผู้ชำนาญการในการเปลี่ยน ทั้งไส้ทั้งอะไรให้เรียบร้อยหรือไม่ก็ยกมาทั้งลูกเลย
อ่า ครับ
มาให้เราโอเวอร์ฮอนให้แล้วก็
อ่า
การใช้งานก็จะยาว
ครับผม
เหมือนเดิมครับผม
อ่าก็คือสรุปเราสามารถเปลี่ยนไส้เกียร์ได้อ่านะครับแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดทั้งที่ดีกว่าเนี่ยก็คือเปลี่ยนยกลูกดีกว่าถูกไหมครับ
ใช่ครับการเปลี่ยนยกลูกเนี่ยคือสมมุติว่าเราเอาของนอกมาเลยมันอายุการใช้งานก็จะยาวๆเลยฮะเมื่อกี้เนี่ยเราคุยแต่ยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะพามาดูภาพจริงเลยนะครับว่า ต้นตอสาเหตุหลักของไส้เกียร์มีปัญหาคืออะไรบ้างเนี่ยครับลูกนี้เสียนะฮะไส้เกียร์มันก็จะมีฟันเฟืองเห็นไหมครับที่มันไม่ไม่สามารถที่จะเข้าได้ อ่า
ที่เป็นรอยถลอก
ใช่ครับผม เสร็จแล้วก็มันก็จะมีพวกลูกปืนพวกฟันเฟืองพวก synchromesh ต่างๆมันเริ่มเสียเริ่มสึก อันนี้ก็มามาจากเราไม่ค่อยได้ดูแลพวกน้ำมันเกียร์นะครับ
อ่ะมันมีคำถามคำถามหนึ่งครับที่ลูกค้าสายซิ่งเนี่ยถามบ่อยมากเลยอย่างล้อรอบอย่างเงี้ยต้องทำยังไงครับผม
ครับ ครับ ถ้าลูกค้าทำรถมาเต็มสุดๆแล้วอย่าง remap มาทำเครื่องยนต์มาเทอร์โบอะไรต่างๆแล้วเกียร์รู้สึกว่าไม่ไม่กระชับไม่อะไรเนี่ยก็สามารถมามามาทำได้นะครับผม
ครับผม ครับผมทำยังไงครับ
ก็อย่างถ้าเป็นวีโก้เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนเป็นลูกใหญ่ขึ้น
ครับ
นั่นแหละครับเพราะมันสามารถใส่กันได้ สองพันห้าร้อย สามพัน เพียงแต่เรามีมีมีชุดคิดให้ครับ
อ๋อ
สามารถใส่ได้เลยครับ
ก็คือใส่ได้เลยนะครับผมโอเคนี่ครับคือคำตอบสำหรับสายซิ่งนะครับคำถามต่อไปนะครับให้ผู้ชมทางบ้านได้สังเกตกันว่าอย่างถ้าเกิดเราขับอยู่ดีๆเนี่ยเราจะเช็คได้ไงว่าเฮ้ยเกียร์เราเนี่ยต้องเปลี่ยนแล้วนะหรือแบบเริ่มมีอาการแล้วนะนะครับขอคำตอบหน่อยครับว่ามีอะไรบ้าง
ครับอย่างแรกเลยนะฮะมาจากเสียงก่อนเลย
อ่า
มาจากเสียงก่อนก็คือหนึ่งเวลาขับจะมีเสียงหอนดังเสียงครวญครางของของภายในเกียร์สองก็คือใส่แล้วเนี่ยมันมันไม่สามารถกระชับหรือมันโยกคลอนมากไปแล้วมันอาจจะเด้งกลับมาแต่ขึ้นอยู่กับชุดคลัตช์ด้วยนะฮะชุดคลัตช์เพราะยกเกียร์มาเราก็ต้อง
ครับผม อ่า
maintenance ชุดคลัตช์
ครับผม
นะครับมันมันควบคู่กันไปครับผม
ก็ต้องดูสองข้อนี้เป็นหลักเลยนะครับถ้าเกิดมีปัญหาในสองข้อนี้ก็เปลี่ยนได้เลยนะครับผม
ก็สังเกตอีกอย่างหนึ่งคือการมีรั่วซึมอะไรต่างๆของชุดเกียร์หรือเปล่าสังเกตง่ายๆก็คือรถจอดอยู่กับที่ถ้าสมมุติมีน้ำมันหยดมาตรงช่องเกียร์อะไรเงี้ยเราก็สามารถสังเกตได้
ครับ ครับ อ่า
แล้วก็อาจจะไปหาช่างอู่ใกล้ๆบ้านผู้ชำนาญการมาวัดดูว่าเออน้ำมันเกียร์เราโอเคไหมอะไรยังไง
ครับผม
นั่นเป็นการรักษาด้วยเป็นการ หาจุดที่มันเสียด้วยครับ
เป็นความรู้ที่ดีมากๆนะครับถ้าเกิดคนที่แบบไม่รู้เรื่องรถเลยเนี่ยแล้วมาฟังคลิปนี้นะผมว่าน่าจะได้อะไรกลับไปได้เยอะมากๆนะครับมาเช็คเกียร์ได้เลยนะครับ
ครับผม ครับ
อ่ะสุดท้ายนะครับก็อยากรู้เอ่ออีกข้อหนึ่งครับผมในการรักษาเกียร์เนี่ยคือผมไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนเกียร์บ่อยๆเนี่ยต้องรักษายังไง
ครับผม การรักษาดูแลรักษาเกียร์ของเราเนี่ยมีอะไรไม่เยอะเลยครับก็คือหนึ่ง ดูหมั่นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ให้ตามรอบรอบดิวของของรถแต่ละรุ่น
ครับผม
สองอย่าไปใช้การกระชากเกียร์ที่ออกตัวรวดเร็วรุนแรง
อ่า สายซิ่งนะ
อ่าครับแต่ว่าสายซิ่งเขายอมรับได้อยู่แล้วครับแต่ถ้าเป็นรถทั่วไปเนี่ยรถบ้านเรา
อ่าอยู่แล้ว อย่ากระชาก
อ่าเราก็ใช้แบบปกตินะครับ
ครับผม
มันก็ไม่มีอะไรยาก
ก็มีแค่นี้เองนะครับก็วิธีการดูแลมีแค่นี้นะครับก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะครับอ่าก็ขอบคุณนะครับกับช่างดีที่ให้ความรู้เรื่องเกียร์ให้กับเรานะครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมีข้อสงสัยนะครับหรือมีปัญหาเรื่องเกียร์เนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะไปตอบเลยนะครับหรือต้องการให้เราเช็คให้ถามคำถามนะครับสามารถโทรหรือ
ครับผม
add ไลน์มาได้เลยนะครับยังไงก็ฝากเกียร์ของร้านเรานะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับให้กับท่านผู้ชมนะครับเกียร์ของเราเนี่ยก็จะมีทุกรุ่นเลยยอดฮิตนะครับก็เป็นรถกระบะนะครับ Vigo D-Max เอ่อ Big M นะครับมีหมดเลยนะครับเกียร์ของเราเนี่ยก็จะเป็นคุณภาพแบบถอดแท้นะครับก็คือถอดมาจากรถนะครับแล้วเราก็มาทำให้เป็นคุณภาพคัดสรรอย่างดีเลยนะครับซึ่งงานเนี้ยงานของถอดแท้งานถอดแท้เชียงกงเลยนะครับผมก็คุณภาพก็จะดีมากนะครับส่วนทางร้านเราเนี่ยก็จะรับประกันสามเดือนนะครับราคาเนี่ยครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน เลยนะครับก็ราคาที่ย่อมเยามากๆนะครับก็ประหยัดกว่าที่เราไปซื้อศูนย์นะครับแล้วคุณภาพเนี่ยเทียบเท่ากับศูนย์เลยเพราะมันถอดมาจากรถแท้ๆเลยนะครับผมก็ใครสนใจเรื่องเกียร์นะครับก็เข้ามาเปลี่ยนที่ร้านได้เลยนะครับหรือมาซื้อเกียร์ เราไปเปลี่ยนเองได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดแนะนำนะมาเปลี่ยนที่ร้านครับเรามีช่างคุณภาพช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับเปลี่ยนเร็วทันใจนะครับราคาย่อมเยาด้วยนะครับยังไงก็วันนี้นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับร้านเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับ